สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ แล้วก็อยู่กันกับหัวข้อการลง Shader ใน Minecraft Java นั่นเองนะ เพราะว่าเวอร์ชันล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน1.21.7 นั่นเองนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวไปลง Shader กันเลยดีกว่านะ ติดตั้ง Java ก่อนเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตั้ง Java เลยนะฮะ นะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด Java for Desktop ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับสำหรับใครที่ติดตั้งตัวของ Java เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับว่า Fabric แบบนี้นะ เราก็จะเจอตัวของ Fabric เว็บไซต์นี้นะฮะ ก็กดเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดเลยนะ จากนั้นนะครับก็กดดาวน์โหลด for Windows ตรงนี้เลยนะฮะ เขาก็จะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับให้เราพิมพ์ใน Google ว่า Iris Shader แบบนี้นะครับ เราก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ทั้ง Iris Shader ตรงนี้แล้วก็ Iris Shader ใน Modrinth ตรงนี้นะฮะ เราจะใช้ไฟล์จากเว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะไฟล์จากเว็บไซต์โดยตรง หรือว่าในของ Modrinth ก็ตามนะครับ ผมจะเลือกเป็น Modrinth นะ เพราะว่าค่อนข้างจะง่ายนั่นเองนะในการเลือกเวอร์ชันนะครับ ก็ไปตรงที่เวอร์ชันตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็หาตรงแพลตฟอร์มตรงนี้นะ หาคำว่า Fabric นะฮะ เราก็หาเกมเวอร์ชันของเราด้วยนะครับ ก็คือเวอร์ชัน1.21.7 นั่นเองนะฮะ หรือใครที่ต้องการเวอร์ชันที่แบบจำเพาะนะครับ เราก็มาตรงนี้ได้นะ เกมเวอร์ชันตรงนี้นะครับ เราก็เลือกได้นะ สมมุติว่าผมต้องการเวอร์ชัน1.21.7 ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกตรงนี้นะ นี่นะครับ เขาก็จะขึ้นมาว่าไฟล์ที่ support ก็จะมีแค่ตัวนี้นั่นเองนะ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาใหม่เลย จากนั้นก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ของ Fabric มาแล้วนะฮะ ต่อมานะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนเว็บไซต์นะ ให้เราไปที่ Discover Content ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่ Mod search หาโซเดียมนะฮะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครที่ไม่ขึ้นตรงนี้ก็สามารถ search หาได้นะครับ เราก็กดเข้าไปที่โซเดียมตรงนี้ได้เลยนะ จากนั้นก็ให้ไปที่เวอร์ชันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดเวอร์ชันจากแพลตฟอร์มของ Fabric นั่นเองนะ หรือว่าไปเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ แพลตฟอร์มเราจะเลือกเป็น Fabric แล้วก็เกมเวอร์ชันนะฮะ เราจะเลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับ นี่นะ ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนั่นเอง เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ Discover Content เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ mod นะ เราก็จะเจอกับ Fabric API เป็นอันแรกเลยนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นก็ไปที่เวอร์ชันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวของเวอร์ชันที่เราต้องการ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราต้องการด้วยนะ จากนั้นนะครับการลง shader นะจะขาด shader ไม่ได้นะครับ เราไปที่ Discovery Content ในเว็บไซต์ของ Modrinth ได้เลยนะ จากนั้นก็ไปที่ Shader ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Shader ที่เราต้องการนะ โอเคครับ พอเข้ามาในหน้าของ Shader แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ยังเลือก Shader ไม่ได้นะครับ ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะ หาคำว่า Game Version ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า 1.21.7 หรือว่าเวอร์ชันที่ทุกคนต้องการนั่นเองนะ ก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกทีนึง แล้วก็หาคำว่า Loader ตรงนี้นะ มาติ๊กคำว่า Iris ตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้น Shader ที่เราตามหาแล้วนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะ ซึ่งเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี่มันค่อนข้างจะมีน้อยนั่นเองนะ โอเค สมมุติผมจะเล่นแบบ Minecraft เกมผีนะ ผมก็จะเลือก shader ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยนะ จากนั้นก็เข้าไปที่เวอร์ชันนะครับ แล้วก็ไปเลือกเกมเวอร์ชันที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่นะเขาก็ support Iris ด้วยนะครับ ก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะ อย่างแรกสุดนะครับ ให้เราไปติดตั้งตัวของ Fabric Installer ตรงนี้นะฮะ ให้เรากดติดตั้งในฐานะผู้ดูแลก็ได้นะครับ เขาจะติดตั้งง่ายกว่านั่นเองนะ นี่นะครับหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นั่นเองนะก็เวอร์ชันก็จะเป็นเวอร์ชันที่เราต้องการนะ 1.21.7 นะครับส่วนเวอร์ชัน Loader ก็แนะนำให้เลือกเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับให้ create profile นะจากนั้นก็กด install ไปได้เลยนะและตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าให้คุณปิด Minecraft Launcher ก่อนที่จะติดตั้งนั่นเองนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็กด yes ไปเลยนะฮะเขาก็จะขึ้นว่า successfully install นั่นเองนะครับก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวของ Fabric Loader นั่นเองนะก็กดโอเคไปเลยนะครับจากนั้นให้เราเข้าไปที่ Minecraft Launcher อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าโปรไฟล์ที่ create ขึ้นมาเนี่ยเป็นของ Fabric Loader เวอร์ชัน 1.21.7 แล้วนั่นเองนะให้เราไปที่การติดตั้งตรงนี้นะครับเวอร์ชัน Fabric Loader 1.21.7 นะฮะจากนั้นเราจะเห็นโฟลเดอร์ตรงนี้นะเราก็กดเปิดตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะขึ้นโฟลเดอร์นี้มานะให้เราหาโฟลเดอร์คำว่า mod แบบนี้นะครับหรือว่าใครที่ไม่มีโฟลเดอร์ mod นะฮะก็ให้กดคลิกขวานะครับจากนั้นก็กดสร้างแล้วก็กดเพิ่มโฟลเดอร์นะฮะแล้วก็ใส่ชื่อคำว่า mod แบบนี้ได้เลยนะฮะกด enter ได้เลยแล้วก็เอาไฟล์ไปใส่ในนี้ได้เลยนะครับเราได้โฟลเดอร์ mod มาแล้วใช่ไหมครับให้เราเอา mod พวกนี้นะครับเอามาใส่ในไฟล์นี้นะ ก็ลากไปใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ mod ที่เราดาวน์โหลดมานะทั้ง Sodium Iris แล้วก็ Fabric API นะครับ 3 ตัวแค่นี้นะจากนั้นก็กดกลับไปนะครับหรือว่าจะไปเปิดที่ Minecraft Launcher ก็ได้นะเราก็จะเจอหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมครับให้เราหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Shader Pack แบบนี้นะฮะหรือว่าใครที่ไม่มีนะครับก็สามารถสร้างโฟลเดอร์แบบนี้ได้เลยนะฮะโอเคเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอา shader ที่เราดาวน์โหลดเนี่ยเอาเข้ามาใน Shader Pack ตรงนี้เลยนะฮะแค่นี้ก็เป็นการใส่ shader เข้าไปในเกมของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะแค่นี้เราก็สามารถไปเลือกเปิด shader ในเกมของเราได้เลยนะครับโอเคแต่ก่อนจะเข้าเกมนะครับผมแนะนำให้มาตรงนี้นะฮะ3จุดตรงนี้นะที่ Fabric Loader เวอร์ชันของเราต้องการนะจากนั้นก็กดแก้ไขนะครับแล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมนะฮะหา XMPX ตรงนี้นะ 2G นะฮะให้เปลี่ยนเป็นแรมที่เราต้องการนะอย่างเช่นผมมีแรม16 GB ผมก็อาจจะใช้แรมประมาณ8 GB แล้วกันนะครับในการรันเกมนะแบบนี้นั่นเองนะเหลือแรมเอาไว้ให้ตัวเครื่องรันบ้างนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็กดบันทึกไปนะแค่นี้นะครับเราก็สามารถกดเล่นแบบนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะมาหน้านี้แล้วก็กดเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราเลือกโปรไฟล์ของ Fabric Loader แบบนี้นะจากนั้นเขาก็จะดาวน์โหลดสักครู่นะครับและถ้าของใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับให้ไปรี Minecraft Launcher ดูสักครั้งหนึ่งนะแล้วค่อยมากดเล่นแบบนี้นะครับโอเคครับพอเข้ามาในเกมนะครับเราก็จะเจอกับ Minecraft เวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เขาจะเขียนว่า Fabric Modded นะครับก็เป็น Minecraft Fabric แล้วนั่นเองนะโอเคให้เราเข้าไปเช็คนะครับตรงที่ Option นะจากนั้นก็ไปที่ Video Setting นะฮะเราจะเจอหน้าต่างที่ค่อนข้างจะแปลกออกไปนะครับเป็นประมาณนี้นะให้เราไปที่ Shader Pack ตรงนี้นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับว่า Shader ที่เราต้องการเนี่ยเราจะใช้ตัวไหนนะครับที่เราลงล่าสุดก็คือตัวของ Spookle Mentally ตรงนี้นั่นเองนะก็กด Apply ไปให้เรียบร้อยนะจากนั้นนะครับก็สามารถเข้าไปสร้างโลกหรือว่าเข้าไปเล่นในโลกได้เลยนะโอเคครับผมเข้ามาในเกมก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ shader ที่ลงไปนะฮะสำหรับ shader นี้ก็แบบโคตรจะหวาดเสียวเลย นะฮะดูดิโอเคครับถ้าผมสมมติว่าผมเปลี่ยนไปเป็น Complementary Shader ดูนะนี่นะครับภาพสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะฮะโอเคครับก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบายครับ